สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมของเว็บ LIKE-KM นะฮะสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่จะปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมต้องตั้ง TikTok เป็น TikTok สาธารณะก่อนนะครับผมแบบพี่คนนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนไม่รู้ว่า TikTok เขาเป็น TikTok สาธารณะหรือว่าไม่เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับผมเพียงให้เพื่อนติดตามนะครับ เพื่อนก็จะรู้เลยนะครับผมถ้าเพื่อน หรือว่าเพื่อนเห็นคลิปวิดีโอเขาก็เช่นกันนะถ้าเพื่อนเห็นคลิปวิดีโอเขาแล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับอันนั้นก็เป็นบัญชีสาธารณะนะครับแต่ถ้าเพื่อนติดตามเขาแล้วเพื่อนเห็นคลิปวิดีโอเขานะครับอันนั้นจะเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับไม่สามารถปั๊มได้นะ นี่ก็เป็นบัญชีสาธารณะนะครับผมแต่ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ก็สามารถคัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงก์การปั๊มผู้ติดตามนะครับผม TikTok นะโอเคผมขั้นตอนต่อมานะครับผมก็มาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับเว็บไซต์ เค เอ็ม นะครับผมสามารถเข้าด้านล่างด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเราก็ได้ผ่านวางลิงก์มาให้แล้วนะจ๊ะโอเคผมพอเข้ามานะครับก็มาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับผม พอกดเข้ามานะครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับผมก็กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับผมอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมติ๊กถูกช่องนี้เพื่อสมัครสมาชิกเข้าใช้งานเว็บไซต์ LIKE-KM นะครับผม โอเคครับผมพอสมัครเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาลงชื่อใช้งานกันเลยนะครับ พอลงชื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับผมก็มาตรงหมวดหมู่กันเลยนะครับอันนี้เราก็จะทำการยิงกันเลยนะฮะมาตรงหมวดหมู่นะครับเลื่อนลงมานะครับผม มองหาสีดำๆนะครับผมที่ขึ้นว่า TikTok นะครับแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนะครับผมก็กดเข้ามาเลยนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามานะครับผมมาที่บริการนะครับผม ก็จะมีตัวนี้นะฮะ ผู้ติดตามดีที่สุดเริ่ม ศูนย์ถึงสาม ชั่วโมงนะครับคุณภาพดีนะครับผมสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทต่อ หนึ่งพัน ติดตามนะครับการปั๊มติดตามแบบนี้นะครับผมก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ไม่โดน TikTok แบนด้วยนะครับผมแล้วก็ราคาถูกกว่า TikTok แน่นอนนะครับผมแนะนำเลยนะฮะ โอเคครับผมก็จะมีรายละเอียดบอกด้านล่างตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ลิงก์มาวางนะครับที่เราจะปั๊มนะครับ ใส่จำนวนที่เราจะปั๊มไปนะครับผมขั้นต่ำยี่สิบนะครับผม ถ้าหนึ่งร้อยก็อยู่ที่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมเราก็สั่งซื้อไปเลยนะครับผม และการปั๊มอย่างนี้นะครับผมถูก กว่าสั่งซื้อใน TikTok นะแล้วถ้าเพื่อนซื้อช่องนะครับผมเสี่ยงต่อการโดนโกงหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมสามารถปั๊มได้เองได้ด้วยเว็บไซต์ เค เอ็ม นะฮะ โอเคผมพอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะเลข ไอ ดี หรือว่าเลขออเดอร์ของเราคือห้าหกนะครับ ต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่การสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ขึ้นสถานะว่าอะไรนะอันนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผม ต่อมานะครับมาที่การเติมเงินนะครับการเติมเงินของเว็บ LIKE-KM นะครับผมก็รองรับถึง สามช่องทางกันเลยนะครับผมช่องทางแรกก็จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผม ก็จะมีโบนัสให้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น TrueMoney Wallet ครับ แล้วก็อังเปา Wallet นะ สำหรับบริการทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บ LIKE-KM ทั้งหมดเลยนะครับ สามารถเช็ค rate ราคา เช็คขั้นต่ำ เช็คปริมาณการยิงสูงสุดได้เลยนะครับ มีทั้ง Facebook นะครับผม YouTube TikTok ไอ จี มีหมดเลยนะครับ ผมก็สามารถสมัครเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ สำหรับช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการ ติดต่อโดยการส่งตั๋วนะครับ กรณีถ้าเพื่อนมีปัญหาอะไรนะครับผมสามารถ พิมพ์ชื่อเรื่องพิมพ์คำอธิบายนะครับผมพร้อมใส่ เลขออเดอร์มาด้วยนะครับ แล้วกดส่งตั๋วนะครับ เพื่อให้แอดมินหลังบ้านเช็คนะครับ กรณีท่านเพื่อนมีปัญหาอะไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าขึ้นหรือยังนะ นี่แปดแปดแปดนะครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วนะครับผม ขึ้นมา เก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมก็มีแถมด้วยนิดหน่อยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับ อยากจะปั๊มผู้ติดตาม TikTok นะครับผมราคาถูกขึ้นไวนะครับผมปลอดภัยนะครับ ไม่ใช้รหัสอีเมลใน TikTok ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเลยนะครับ สามารถสมัครด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเว็บ LIKE-KM นะฮะไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ